การหลักๆเป็นไงบ้างครับ
มัน ตึงหลัง
ตึงหลังเวลาเราก้มเราก้มได้เลเวลไหนลองก้มให้เล็กดูดิ
ก้มได้เยอะอยู่พี่
ได้เยอะอยู่ใช่ไหมแต่มันจะมีอาการตึงแล้วก็ร้าวชาลงสะโพก
เวลานั่งครับนั่งนานๆจะชา
เป็นมา3 เดือนเนาะ
ครับ
คลิปแรกตอนแรกลงไป
หันหลังไปฝั่งโน้นชูบกล้ามเนื้อหลังนิดนึง
ทำ ปุ่มกดหัวใจไว้ตรงหน้าคุณน้องนะคะ ก็เลยต้องขอเปลี่ยนใหม่ เคสนี้เราก็ทำการตอกเส้นก่อนนะคะ ตอกเส้นศาสตร์ล้านนาของสำนักพ่อครูดาว ผู้สอนก็อาจารย์ แม่ครูผ่องพันธ์พรหมนะนะคะ ขอบคุณคุณความรู้องค์ความรู้ที่ครูบาอาจารย์มอบให้ หลังจากนั้นเราก็จะจับเส้นค่ะ จับเส้นไล่เส้นทั่วทั้งตัว แล้วก็กดจุดสัญญาณทับแบบราชสำนักทับไปด้วยนะคะ และหลังจากนั้นเราก็ปรับโครงสร้างคลายกล้ามเนื้อเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการปรับโครงสร้างร่างกายหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งคือการจัดกระดูกค่ะ หลังจากการปรับโครงสร้างร่างกายเสร็จเรียบร้อยเราก็จะประคบสมุนไพรนะคะ เพื่อเป็นการ โอกล้ามเนื้อใช้คำว่าโอเนาะก็คือใช้กับสมุนไพรเนี่ยประสานความร้อนคลายกล้ามเนื้อได้ทับอีกรอบหนึ่งมันดีมากๆมันเยี่ยมมากๆเลยค่ะ สบายมากขั้นตอนนี้ในการประคบสมุนไพรอุ่นๆสมุนไพรทำเองด้วยนะคะหอมมากค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเป็นไงบ้างครับเบาตัวไหม
เบาตัว
เป็นไงความรู้สึกนวดที่นี่กับนวดที่อื่นความแตกต่างกันเป็นไงบ้าง
<laughs> บอกไม่ถูก
บอกไม่ถูกแต่สบายตัวเนาะโล่งหลังเนาะ โอเคครับขอบคุณมาก